งโป๊กเป๊กกุ๋งกิ๋ง เสียงดังที่หลังบ้านภูผาชะโงกดูที่หน้าต่าง ใบโบกใบบัวกำลังทำอะไร อ๋อง
อ ไม้จัตวา
อ๋อ อ๋อ ใบโบกใบบัวกำลังกินสับปะรดก้อนโต
กองอ
กองโต ช้างน้อย อิ่มแล้วภูผาพาเพื่อนช้างไปอาบน้ำทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่ลำธารใบโบกใบบัว คู่
คู
คูเข้า
เข่า
เข่าลงแช่ตัวในลำธารใบโบกใบบัว ใช้งวงพ่นน้ำใส่ตัว